น้องสวัสดีครับ เป็นอย่างมากมายครับวันนี้ก็พามากินข้าวครับ แกงหน่อไม้ครับ แซ่บหน่อไม้สดครับผม หม้อเลยพี่น้อง เต็ม เทเลย อืม โอ้ว้าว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  โอ้ล้นล้นล้น ล้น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  ล้นแล้วล้นแล้ว ตักน้ำไว้ก่อน ล้น น้ำล้นน้ำล้น โอ้ น้ำนัวน้ำนัว เอาหม้อออกพี่น้อง โอ้ มันสิล้นอีก มามามาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ ไม้สดๆครับพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อ ตอนใหญ่ครับ กวนอย่าเพิ่งกวน ไว้ชมนี้กันครับ โอ เคพี่น้อง จวดครับ จัดไป อืมอืมเอาพี่น้อง มันต้นหน่อไม้ครับ อืม แซ่บเลย สด สดน้ำก่อน อืมโคตรนัว มีลูกโดดพร้อมครับ ฟักทองก็มี มาแต่ ลกกาครับ ลกหญ้า ตรงนี้อย่างมากมาย แซ่บเกลือ เขา ทำยังไงครับ จามเหมา อืม อืม ผัก อืมลูกน้องกับ เพิ่งมากวนพ่อ ไป อืม เอา ไป ไปอย่างเงี้ย อืม วนซ้ายวนขวาอยู่ ลูกน้องอะไร ไปเนาะ ตอนนี้ง่ายครับ อืม จำปากเต็มคำ อืมอืมอืมไป เดี๋ยวตีเลยนะ ลูกโดด สับ หน่อไม้สดครับ แซ่บหลาย บรรยากาศก็อยู่ทุ่งนา เขาอยู่บักไง แซ่บ แซ่บหลาย จำเบะเข้าไป งั้น เยอะๆ ไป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 นะถอย อย่ามา หึง มากัดกันตรงนี้นะ หึง ถอยตีเหรอ หึ ไปเนี่ยหึ เอา อืมนี่เป็น หึง ไปนะไปนะ โอ้ยอ๋อ ไปกินดีแล้วพี่น้อง มากัดกันแล้วเว้ยพอพอพอ